สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. M Channel ครับก็มาในช่วงของ เวลายามค่ำคืนครับกับการปลูกโคโลคาเซียอีกแล้วครับถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ย Mr. M เคยเปิดกล่องเนาะไม้ตัดสดนะครับซื้อไม้โคโลคาเซียตัดสดมานะครับเมื่อ1เดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เราก็บอกวิธีแล้วนะครับซื้อมาเสร็จปุ๊บนะครับต้องมาเคลียร์รากนะครับเคลียร์รากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมานะครับดูว่าทิศทางของการที่จะงอกเป็นยังไงการเลี้ยงการอนุบาลเป็นยังไงนะครับณวันนี้ก็ได้เวลาประมาณ1เดือนแล้วครับกับต้นนี้เลยครับเพื่อนๆครับ โคโลคาเซียนะครับฮาวายเอี้ยน พันซ์นะครับ ก็เป็นไม้นะครับที่มีความสวยงามแต่ก็มีความถูกนะครับมีความถูกนะครับมากๆเลยแต่เขามีความสวยงามมากนะครับซึ่งต้นนี้นะครับ Mister M ได้เพาะมาแล้วนะครับเป็นเวลา1เดือนนะครับดูนี่ครับหลังจากที่เขาขึ้นใบใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับใบเขาก็ไหม้นะครับไหม้ด้านข้างเนี่ยนะครับด้วยสภาพอากาศที่เชียงรายเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะครับใบนี้ก็เลยต้อนรับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ดีมากๆนะครับก็ไม่ขอบไปนะครับส่วนใบนี้นะครับใบใหม่ล่าสุดเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับสีเขียวนะครับออกจะเข้มๆนะครับแล้วก็จะมีลายกระดูกสีแดงแบบนี้นะครับนี่คือฮาวายเอี้ยน พันซ์นะครับแล้วก็เรามาดู ส่วนประกอบของต้นนะครับเห็นไหมครับตอนนี้นะ Mister M ซื้อนะครับที่เป็นตัดสดแบบเง่าใหญ่ๆเลยนะครับเง่าใหญ่ๆเลยก็ทำให้เขาแตกหน่อนะครับฮาวายเอี้ยน พันซ์เนี่ยให้รูปแบบการแตกหน่อนะครับคือการแตกออกจากลำต้นนะครับคือจากเง่าของต้นแม่นะครับไม่มีไหลนะครับฮาวายเอี้ยน พันซ์ไม่มีไหลฉะนั้นแล้วค่อนข้างที่จะแยกลูกยากนะครับแยกลูกยากเหมือนกันแล้วก็การแยกลูกแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของความได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับของต้นแม่ไปนะครับลำต้นนะครับก็จะมีสีแดงนะครับเพื่อนๆสีแดงเข้มเลยนะครับสีแดงจะออกแบบแดงเลือดหมูเลยนะครับแล้วก็ เขามีความสวยครับมีความสวยแล้วก็ฟอร์มไม้นะครับจะเป็นฟอร์ม ทรงพุ่มนะครับแต่มีความสูงนะครับแค่ตรงนี้นะครับอนุบาลมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ50เซนแล้วตอนนี้นะครับลำต้นอยู่ที่50เซนแล้วก็เง่าเขาใหญ่มากนะครับตอนนี้เขาก็ให้ลูกมา1ต้นนะครับ2ต้น3ต้นนะ แล้วก็4ต้นแล้วเห็นไหมครับตอนนี้คืออย่างที่บอกเพื่อนๆจะจำได้เลยนะครับใครติดตามกันมาโดยตลอดเนี่ยเง่าเขาจะใหญ่มากๆนะครับวันนี้ Mister M ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะครับมาปลูกนะครับฮาวายเอี้ยน พันซ์นะครับ วันนี้เราจะจัดการแบบแห้งนะเพื่อนๆนะปลูกแบบแห้งเพราะว่า ในการปลูกแบบน้ำซึ่งการแยกนะครับต้นแบบนี้เนี่ยชิดแม่แบบนี้นะครับถ้าปลูกแบบน้ำเนี่ยนะครับปัญหาจะเกิดตามมาหลายหลายอย่างเลยอันนี้เป็นปัญหาของ Mister M เองนะครับแต่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่มีปัญหานะคือในเรื่องของการแยกลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับโอกาสในการที่จะเจอเน่านะครับเน่าโคนเน่าอะไรเนี่ยก็สูงนะครับ Mister M ก็เลยเลือกวิธีที่จะปลูกแบบแห้งดีกว่านะครับเพราะวิธีการแยกเนี่ยมันจะสมานแผลแล้วก็โอกาสการเน่าการเป็นเชื้อราของโคนของเง่าเนี่ยน้อยกว่านะครับเอาละครับก็วันนี้เราจะปลูกแบบแห้งนะครับโดยใช้นี่เลยนะครับ อ่างบัวอีกแล้วนะครับอ่างบัวเจาะใต้กระถางนะครับ เจาะใต้กระถางแล้วเราลองด้วยอะไรตอนนี้เราจะลองด้วยนะครับกาบมะพร้าวสับนะ แบบกลางแบบใหญ่เลยนะครับลองด้วยกาบมะพร้าวสับนะครับวันนี้ส่วน ประกอบนะครับของดินปลูกของเรานะครับก็จะมีเพอร์ไลท์เหมือนเดิมนะครับเพอร์ไลท์คือการเพิ่มช่องว่างเนาะเพิ่มช่องว่างของตัว นะครับดินปลูกของเรานะครับแล้วก็นี่เลยครับ ดูดีนะครับมากๆสำหรับนะครับดินหมักใบก้ามปูของเรานะครับเน้นใบก้ามปูเลยดินหมักมีนิดเดียวนะครับ แล้วก็ ส่วนผสมอีกอันนึงนั่นคือกากมะพร้าวสับนะครับกากมะพร้าวสับตรงนี้เราจะเอาผสมลงไปในดินปลูกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือ ดินปลูกของเรานี่เองนะครับวันนี้ เราเลือกใช้ดินปลูกแบบร่วนซุยนะครับยี่ห้อเดิมยี่ห้อนี้แหละนะครับ ก็หากันเอาเองนะครับเพื่อนๆถ้าในพื้นที่ที่เราไม่ใช่พื้นที่เดียวกันแบบนี้นะครับมันก็จะหายี่ห้อเดียวกันไม่ได้ค่อนข้างจะยากเนาะก็เลยอยากให้เพื่อนๆลองหาดูครับเน้นดินปลูกที่มีการร่วนซุยแล้วลองซื้อดูครับว่าแบบไหนที่เขาร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เรามาเริ่ม ผสมนะครับดินปลูกกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้มิเซมีดินปลูกที่เหลืออยู่นะครับในอ่างปูนไว้นะครับก็เราจะผสมเพิ่มลงไปเลยนะครับไป ลุยกันเลยครับ นะครับอย่างแรกที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับเพอร์ไลท์นะครับเพอร์ไลท์ใส่เท่าที่มีนะครับใส่เท่าที่มีนะครับ Mister M ก็จะใส่ลงไปนะครับ ก็ประมาณถ้าโดยประมาณก็ประมาณ1ลิตรนะครับ ดินหมักใบก้ามปูนะครับ1ส่วนนะครับดินหมักใบก้ามปู1ส่วน ขุยมะพร้าวนะครับ1ส่วนนะครับ แล้วก็ดินปลูกนะครับ2ถุงนะ รอบนี้ดินปลูกแบบถุงเขาค่อนข้างที่จะ เหนียวเป็นพิเศษนะครับน่าจะเป็น ดินปลูกถุงปลูกนะเหนียวพิเศษนะก็ดีอย่างหนึ่งเวลาเราหิ้วเราอะไรเงี้ยมันไม่ขาดนะครับแล้วก็ผสมนะครับผสมดิน กับวัสดุทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เหมือนเดิมครับถ้า อ่างบัวนะครับหรือว่าอ่างผสมเนี่ย นะครับมัน อ่างใหญ่นะครับมันก็จะง่ายต่อการผสมนะครับ แล้วก็จะไวนะครับไวมากๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ โอ้โห ดูครับ ดูดินของเราเห็นไหม มันจะร่วนซุยมากๆนะครับแล้วก็ เวลาเราใส่ส่วนผสมลงไปเนี่ย มันก็จะดูดีมีราคาขึ้นมาหน่อย เอาละครับก็ น่าจะเข้ากันดีแล้วนะครับ นี่นะครับก็ ตอนนี้เราเตรียมอ่างบัวไว้นะครับ ก็ลอง กาบมะพร้าวสับเหมือนเดิมนะครับ ใส่ดินลงไป ครึ่งหนึ่งนะครับ ตามด้วย ตาเกิลจีครับโรยลงไป นี่ครับ ใส่ดินกบ ตาเกิลจีครับ เสร็จเรียบร้อย สูตรนี้เติมนี่หน่อย1 ช้อนโต๊ะครับ ออสโมโคส ใส่ลงไป ต่อด้วยกบปุ๋ย นี่ เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับปุ๋ยมูลไส้เดือน ใส่ลงไป โอ้โคตรพ่อโคตรแม่ปุ๋ยครับตัวนี้ นะครับ เอาประมาณสัก เอาหมดเลยนะครับประมาณ2 กำมือนะครับ ก็ถุงนี้25 บาทเนาะ มูลไส้เดือนนะครับ ปิดตูดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรากเขาจะเจอปุ๋ย เร็วเกินไปนะครับมา ต่อไปเอาต้นไม้ลงนะครับ มาลุ้นรากกันครับว่า จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน โอ้โหเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่รากฝอยขนาดรากเขายังแดงเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ แดงเหมือนกับลำต้นนะครับรากเขานะครับเห็นไหม โอเคครับ เอาลงปลูกวางตรงกลาง ฮึบ นี่ เสร็จเรียบร้อยก็ ใส่ดินครับ ใส่ดินก็เหมือนเดิมนะครับเสมอโคนนะครับ เสมอโคนเลยนะครับ เพราะว่า เรา ตอนเราเพาะเนี่ยนะครับ ไม้เขาก็จะ เสมอกับโคนดินเพาะของเราอยู่แล้ว เวลาเราเอามาลงแบบนี้นะครับ เราก็ใส่เสมอโคนไปเลย นี่ โอเคนะครับ ต่อไปก็ โอ้ยเหนื่อยครับ เรามาผสมน้ำ อมฤตกันนะครับ เร่งการเจริญเติบโตและ ป้องกันเชื้อรา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ โอ้เลย1ช้อนโต๊ะ ไตโคเดอร์มาครับ1ช้อนชา น้ำยาเร่งรากครับ1ช้อนชา แล้วคนนะครับ น้ำอยู่ที่700 ml นะครับ หรือใครที่มี แบบลิตรก็1ลิตรนะครับ ส่วนผสมอื่นๆเท่ากันแล้วก็ลดรากนะครับ บริเวณปลายรากนะครับ บริเวณปลายรากเนาะ โอเคครับ ตามด้วยน้ำครับ ก็ลดน้ำลงไป ให้ชุ่มฉ่ำ ลดจนเท่าไหร่ครับ ลดจนน้ำ ล้นออกจากนี่เลยครับกะละมังเห็นไหมครับ ลองกะละมังเหมือนเดิมนะครับ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ลดไปปุ๊บเราก็จะเห็นพวก เพอร์ไลท์นะครับเห็นกาบมะพร้าว ใบก้ามปูนะครับ เขาก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ดูแล้ววัสดุปลูกของเราก็ ค่อนข้างจะ สวยงามนะครับ เป็นที่แบบ น่าจะอร่อยสำหรับ ต้นโคโลคาเซียของเรานะครับกับวันนี้ Hawaiian Punch นะครับเอาละครับก็เดี๋ยว Mister M จะรดน้ำจนล้นนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือใครที่กำลังจะปลูกฮาวายเอี้ยน พันซ์ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ สำหรับการปลูกแบบแห้งก็จะมีประโยชน์ต่อการ แยกลูกแยกหน่อและที่สำคัญก็คือ ต้นไม้จะต้นอวบ นะครับ แล้วก็มีความสมบูรณ์ แล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยกว่านะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ กับวันนี้ปลูกโคโลคาเซียฮาวายเอี้ยน พันซ์ครับ